เจ้าไก่มีแต่แม่
อ๋อไก่ไข่ครับ
มีไข่ด้วย มีไข่ด้วยตรงเนี้ย
อ๋อตรงนั้นมีไข่ด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับที่ช่องแล้วแต่ปุ๊ครับมื้อนี้มื้อนี้เราก็มาเยี่ยมชมสวนของน้านะครับ ผมอยู่ถัดกันมานะครับอ่านี่มีหยังครับน้องโบนัสอันนี้มีอะไรเนี่ย
เป็ด
โอ้เป็ดน้อย เป็ดน้อยน่ารักจังเลย
อยู่ตรง
นี่ครับ มีหลายอย่างทั้งคอกงัวคอกเป็ดคอกกล้วยถึงปลูกกล้วยนะครับ แปลง แปลงพื้นที่
มาเร็ว บัวขาวมาเร็ว
<laughs> นี่ครับพาแม่มาเบิ่งนะครับ ถัดกันจากบ้านสวนล่ะครับ ขึ้นมาทางนี้
บัวขาวมา
ก็มีหม่องที่เพิ่นเฮ็ด
สวัสดีครับมา
สมาชิกหลายคนครับมื้อนี้มาเลือกตั้งครับ
สวัสดีครับ
นี่เจ้าของสวนครับใหญ่มวน
ครับสวัสดีครับผม
<laughs> น้ามวนนี่ครับ นี่ครับ มาเที่ยวเบิ่งสวนครับผม
อืม
อันนี้หม่องอยู่หม่องเซาครับ
พ่อหมา
นี่ไหมคอกหมามันก็ดีค่ะ
อืม อันนี้คอก <laughs> คอกอะใช่เหรอ
คอกหมาป่ะนะ
ฟาง
นี่ครับก็เป็นสระเป็นคลองแล้วก็มีข้าว เป็นร่องน้ำ
ไปดูไก่
แล้วก็ปลูกข้าวนี่ฮะแล้วก็เป็นร่องน้ำนะครับเลี้ยงปลาแล้วก็
น้องหาโคไก่
คู่หนองก็สิเป็นปลูกต้นไม้ปลูกผัก แต่ว่าเรามาเบิ่งไก่ก่อน
ไก่ไข่
อันนี้ไก่ไข่
ไก่ออกไข่ไหม
อืม เอ้า ทำไมเยอะจังเลย
เจ้าไก่มีแต่แม่
อ๋อไก่ไข่ครับ
มีไข่ด้วย มีไข่ด้วยตรงเนี้ย
อ๋อตรงนั้นมีไข่ด้วย
มีแต่ไก่ผู้หญิง
นี่แต่ไก่อะไรนะ ไก่ผู้หญิง
ไก่ตัว
ไก่ผู้หญิง
ไก่ตัวเมีย
เมียเยอะมากเลย
ไก่ตัวเมียนะครับ เพราะว่าเป็นไก่ไข่นะครับ นี่ก่อนครับ อืม
มีจักโตจ้า
อืมครับ อืมไข่
มีไข่ด้วยปะ
นะครับไปเบิ่งต่อครับผม
มีพวกเอก พอเพียง ป๊าด หมดหลายเลยแบบที่เนี่ย
นี่ครับ ไปมีอย่างแน่ครับแบบนี้
ซาซูมิ มีซาซูมิด้วย
เลยครับบักฮุงยางดกเลย
พันลูก
ป๊าด
แม่ลูกดก
มันกรอบปะเนี่ย
พันแม่ลูกดก
ไหนเราต้องพิสูจน์นะเป็น <laughs> อันนี้ต้นอันนี้แบบเขือ
ซาซูมิ
โบราณนี่ดอกมะเขือที่เราที่ใช้ใบครู
นี่ครับ อันนี้เป็นคู่ที่เฮาขุดขึ้นมานะครับหม่องนี้
ปักใจ ใส่
นี่ผักไทรครับ อันนี้มันอาจสิแบบยามเว็นเนาะ
รู้แบบพริก
ต้องแบบตอนแลงหรือว่าตอนเช้าเนาะ มันจั่ง
พริกพริกเขียว
สดชื่น
พริกมะละกอ
พริก พริก
กล้วย
ครบเลย
พริกกำลัง
ตะไคร้
ของตำมะฮุ่งครบเลยเนี่ย
กับพริกกำลังเป็นลูก
ต้องหอดผักกินกับ
กล้วยกับแบบต้นใหญ่ๆเครือใหญ่ๆครับเดี๋ยวดู เราจะสรรพื้นที่ตรงนี้กี่ไร่ครับ เฉพาะสระตรงนี้
เฉพาะสระประมาณหนึ่งไร่
ประมาณไร่หนึ่ง เฉพาะสระตรงนี้แต่ว่าเราสามารถสร้างประโยชน์ได้เยอะมาก
ทั้งนี้จากเขา
ตามข้างร่องก็มีมะพร้าวด้วย
ในร่องน้ำก็มีมะพร้าว
ข้างร่องมะพร้าว
อ้อย
ปลูกเข้าไป
ประมาณเกือบยี่สิบต้นนะ ตาม
นะครับ เอามะพร้าวมาลงตามร่องตรงนี้ อีกปีสองปีก็
นอนนี่นี่แหละนอน
น่าจะได้เห็นผลนะครับ
ขนุนนี่
อืม ฝรั่ง
ยา
มะม่วงก็มีครับ อาจสิลมแน่นะครับ เพราะว่ามันเข้าฤดูเก็บเกี่ยวครับ เข้าฤดูหนาว อันนี้กล้วย
กล้วยพันธุ์กล้วยเขียวกล้วยเขียวกิน
กล้วยเขียวจีน
เดี๋ยว
ครับ ลูกสวยๆทางนี้ครับ แล้วเราจะไปดูต่ออยู่ตรง
ดูผักนี่นะ
โซน
คะน้า
อันนี้คะน้า
เราจะมาเก็บคะน้านะครับ
นี่ครับบรรยากาศอันนี้เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว ก็สิเหลือน้ำสามารถเลี้ยงปลาต่อได้ บรรยากาศข้างล่าง พื้นที่หนึ่งไร่ครับตอนนี้ ข้างบนก็สิมีกระ กระชังปลานะครับ เราสามารถที่สิเฮ็ดกินได้หลายอย่าง ข้างล่างก็เป็น
มาดูเป็ดเหรอ
ป่าอ้อย
ต้องมาดูเป็ดตรงนั้น
ปลูกอ้อยนะครับ แต่แกมเลยผักก็สิขยายมา
ไปดูเป็ดนะไปดูเป็ดตรงนั้น
เดี๋ยวมาดูอันนี้เป็นอะไรนะ
จะถ้าใครขายไม่รู้เดี๋ยวจะเฉลยให้ดู
ฟาง แล้วมีเป็ดเหรอ
เฮ้ย
ใช่ไหม
เสียงอะไรนะเฮ้ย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 เสียงเหมือนเป็ดมากเลยอ่ะ
มีเป็ด
เอ้ย
ไปเบิ่งเป็ดครับ อุ้ย เดินยากนิดนึง อ๋อ อันนี้เป็ดไข่
มีงัวหน่อยบ่ได้เห็นงัวหน่อยไป
น่าจะเป็นเป็ดเชอรี่นะครับ เลี้ยง เก็บไข่
มีงัวหน่อยจะหาบอกหอกเบิ่ง
ครับ บรรยากาศดีครับ
พอจะเขาเห็นงัวหน่อยขนาดนี้อ่ะ
มอง
โอ้งัวหน่อย ไปทายงัวหน่อยได้น่ะ
ก็วัว เลี้ยงวัวนำนะครับ เออ วัวเพิ่งออกลูก
งัวหน่อยอย่างนั้นเลย
ครับ
ไปปีนแบบ
ข้างล่างมีหมูน้ำแต่ ข้างล่างก็จะมีหมูนะครับคอกหมูที่อยู่ตรงนู้นนะครับเนื่องจากมันกลิ่นเหม็นนะฮะ จะมีกลิ่นนิดนึงนะก็เลยไปอยู่ข้างล่างนะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศ
โอ้ ยไปดู
ของการมาอยู่ไร่อยู่นาทำเกษตร แบบครบวงจร นะครับเฮาก็สิย้อนขึ้นไปทางข้างหน้าอีกมีผักอีก
ไม่ว่า
ปลูกต้นไม้กินได้ไหม สร้างบ้านเนาะไม้ใหญ่ ไม้คุมดินพืชผัก กับพื้นที่ไม่กี่ไร่
ทั่วสินะ
แต่เราจะสรรประโยชน์ได้
นั่นมันตัว
เต็มที่นะครับดีกว่า ดีกว่าที่เราจะทำนาอย่างเดียว
นั่นมัน
นะครับตอนนี้เราได้ได้ทุกอย่าง
เออ ฮอมา
นี่ท้องยาว
ได้กิน
กำลังฮอหมด
ได้ใช้ ตลอดปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำเกษตร แบบใหม่ นะครับซึ่ง ปัจจุบันก็หันมานิยมนะครับทำกัน
เนาะ
เยอะแยะก็เป็นแนวคิดแนวฟาง
โอ้น่ารัก
น้ำดอกมัน
น่ารักท่าดาแล้วกันนะ
<laughs> อันนี้เล่นฟาง
ไอเห็นบ้างเห็นบ้างเห็นอย่างว่าหันท่าดามาตี
<laughs>
อียังเกาะบัวขาว
อยากจะเล่นนะครับ
บัวมันมาเป็นฉายาเรื่องนะวะ
นี่ครับ
เอาบัวขาวที่ฟ้าก่อนจ้ะ
นี่ครับทางนี้ก็เป็นหม่องตากข้าวนะครับ อ่า เป็นเป็นแบบครอบครัว พี่น้องนะครับหน้าติดกัน ไปครับไปเก็บผักด้านอีกโซนทางหนึ่งนะครับ โซนด้านหน้าครับ
โอ้กล้วยพะนะกล้วยพะนะ มังหุ้ง
นี่ครับ
มังหุ้งก่อน
โอ้ดกมากมีเคล็ดลับอะไรไหมครับนี่
โบนัสมันจะตกนะ
ก็ใส่ปุ๋ยธรรมดาปุ๋ยขี้ไก่ธรรมดาครับ
ใส่ปุ๋ยธรรมดา อืม ลูกดกมาก
เออ
อย่าอย่าทำมันครับ
จังไหนสิกินทัน
ไม่ทำเนาะ
เห็ดไม้เวติลา
ให้ให้มันสุกดีกว่าปะ นะครับ ลูกดกมาก
ไปเบิ่งงัวหน่อย ปลางัวบักหลายตัวนี่
มีฟันดิ
งัวบักหลาย
นี่ครับโอ้ฝั่งนี้เป็นฟาร์มวัว
เอาของบ้าม้วนหมดตี
<laughs> ไม่ใช่
ของผู้ใดเนี่ย
ฟาร์มวัวครับดู ที่นี่เขาทำเกษตรคนละคนละอย่าง
เฮ้ยวัวตัวนั้นกำลังออกมาให้เราเลย
<laughs> ผสมผสาน มีหม่องเผาถ่านครับ
ปลาคอปลาซอน
นี่ครับ
ดอกอะไรอยู่ในน้ำ
เราจะมาโซนด้านหน้าอีกนะครับ ปลูกผัก มาดูซิอาจสิแดดจักหน่อยนะครับเพราะว่า
แม่นถ้าช่วงนี้มันอาจจะบางน้ำแต่
เอ่อ อ่า มันอาจสิเหี่ยว เพราะว่าเรามาถ่ายช่วงแดดพอดีช่วงบ่ายสองนะครับ ผักก็อาจสิเริ่ม
ยังไงคะน้า
เหี่ยว
ผักปลอดสารครับผักปลอดสาร
ฮะปอดสาร
ผักปลอดสารพิษปลูกรับประทานเอง
เอา
นะครับ คะน้า มีพริกมะเขือนะครับ
เก็บได้เลย
พอละ
เอาไปเป็ดไปเอาไปเป็ดเด้อเอาเป็ดไป
เก่งค่ะ
นี่นะครับ ก็บรรยากาศนะครับ เราก็สิเบิ่งบรรยากาศ
จินตนาการว่าจะเป็นตัวยนต์
และถ่ายให้
ตลอดเวลา
พี่น้อง เบิ่งนะครับ กับบรรยากาศหลังเกี่ยวข้าวนะครับ ปลูกผักปลูกมีกินครับผม สไตล์บ้านๆเรานะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
เอวหอนได้บ่ม้วน
ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมนะครับ จั่งใดก็อยู่นำกันไปโดนๆนะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ